สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาธุสาธุสาธุเอานะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ สวนสาธารณะจังหวัดจันทบุรีนะคะ เก็บบรรยากาศความสวยงามนะคะ ให้เพื่อนๆรับชมเผื่อมาเที่ยวก็ได้เข้ามาท่องเที่ยวในทุ่งนาเชยนะคะ มารับชมบรรยากาศความสวยงามกันนะคะ นี่ไง ค่ะเพื่อนๆอ่านเลย เพื่อนๆอ่านกันเอาเองนะคะ จะอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง ไปค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมความสวยงาม ตรงโน้นเขาทำสะพานใหม่นะคะ ด้านหน้าทำที่ก่อสร้าง ทำสะพานใหม่ พาเพื่อนๆมาเดินชมเลยนะเนี่ย เพื่อนๆคนไหนมีโอกาสก็มาท่องเที่ยวได้นะคะ บรรยากาศเย็นสบายสดชื่นค่ะ พาลูกหลานมาเที่ยวกัน <coughs> เจ็บคอเลย <coughs> คันคอ รอให้ลูกสาวโทรมา ป่านนี้ลูกสาวก็ยังไม่โทรมาอีก หาซื้อน้ำกินซะหน่อย <coughs> พาเดินดูรอบข้างบนนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศด้านบน <coughs> ต้องไปซื้อน้ำกินหน่อยละ คอแห้ง เดินลงบันได กี่ขั้นเอ่ย 1 2 3 4 5 ขั้น 6 ขั้น 6 ขั้น ตะวันกำลังจะลับฟ้าแล้วนะคะ 6 โมงกว่าแล้ว 6 โมงจะครึ่งแล้วนะเนี่ย ไปดูนาฬิกาสิ โอ้ 6 โมงครึ่งแล้ว บรรยากาศท้องตะวันกำลังจะลับฟ้า 6 โมงครึ่งแล้วนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ